จะละก็ละไม่ได้ดูสิเนี่ยพอพอจะละเราเห็นลูกโตเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ก็ละไม่ได้อยู่นั่นแหละ เก็บให้เขาให้หมดก่อน เก็บมันฝรั่งไปด้วยวันนี้ ว่าจะไปฝากแอนนาคนข้างบ้านน่ะ แต่ก็วันนั้นไปเก็บไอ้ วันนั้นทำแยมดอกสิงโตก็ให้เขาอุ้ยเขาชอบใจใหญ่เลย ผัวเขาบอกว่าฉันเกลียดมันฉันเกลียดมัน ตัดหญ้าสิงโตมับมับมับแล้วบอกว่าอ้าว ยูเกลียดยูก็ต้องกินมัน กินมันให้หมดมันจะได้ไม่เกิด <laughs> เราก็เลยเอาไปให้เขาเขาเอ้ยเขา Amazing มากเลยเขาบอกว่าอ้ามันกินได้เหรอมันอร่อยทำแยม เออฉันทำให้เธอละ ปีหน้าเธอจะไม่ตัดมันเธอจะเก็บไว้กิน ทำแยมกับไซรัป ให้เขา ดีใจใหญ่เลย แต่เขาก็ไม่นั่นแล้วแอนนาก็ไปทำงานโรงงานละ เพิ่งจบม.ปลายเขาบอก แต่เขาได้ลูกสองคนผัวเขาคงจะเป็น ยู เอส เอ หรือเปล่า พูดภาษาอังกฤษเก่งมากเลย ไทยอ่ะ พูดภาษาสวีเดนไม่ได้หรอกเราไม่เก่ง เขาบอกว่าถ้าพูดภาษาอังกฤษเก่งๆ professional ก็ทำงานได้เพราะเขาก็ไม่ได้แคร์ว่าจะต้องได้ภาษาสวีเดนไง แต่เราเขาอายุสี่สิบสามสิบเงี้ยมันก็ทำได้แต่เรามันแก่ไงเนาะ ขี้เกียจขี้เกียจทำงาน ถ้าเขาให้มาปลูกสตรอเบอรี่ก็จะมาอีก ไม่ไปทางเหนือกับลุงหรอกไปตักเอสตอไอไปตักบลูเบอรี่อะไรไม่ไป ค่าใช้จ่ายมันงอกต้องค่าน้ำมูกน้ำมัน มาปลูกเพราะเราชอบปลูกต้นไม้เราจะได้เรียนรู้ครบวงจรว่าปลูกยังไงเรารู้แล้วว่าเก็บเก็บยังไง เราจะได้เรียนรู้ เผื่อวันหนึ่งเขาขายที่ให้เราเราจะได้มีเงินซื้อ ซื้อสวน สวนสตรอเบอรี่แปลงนี้แหละ ไม่แน่นะคนเราเนาะอยู่ดีๆเกิดเขาขายให้ฉันทำไงแล้วเนี่ย แล้วจะมาเก็บไหมเนี่ยถ้าป้าเป็นเจ้าของที่อ่ะ ให้ถาดละหกสิบห้า ให้ถาดละหกสิบห้า <laughs> ให้ถาดละหกสิบห้าพูนๆนะ จองไว้เลยนะจองไว้เลย มันไม่แน่หรอกคนเราอ่ะ